ยินดีต้อนรับกลับสู่ motormind ช่องที่นำเสนอข่าวสาร และอัปเดตที่น่าตื่นเต้นที่สุด จากโลกยานยนต์ วันนี้เรามีสิ่งพิเศษสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถกระบะและการผจญภัย นอกเส้นทางเราจะพาคุณไปรู้จักกับ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดรถกระบะที่สัญญาว่าจะเปลี่ยนมุมมองเรื่องความหลากหลายสมรรถนะ และเทคโนโลยีในกลุ่มรถกระบะจากดีไซน์ที่โดดเด่นไปจนถึงฟีเจอร์ล้ำสมัย เราจะครอบคลุมทุกสิ่งที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจซื้อรถกระบะคันต่อไป สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาเมื่อมอง Navara สองพันยี่สิบหก คือดีไซน์นิสสันได้ปรับโฉมรถให้มีรูปลักษณ์ใหม่ ที่ดุดันและทันสมัย ในขณะเดียวกันยังคงความแข็งแกร่งตามแบบฉบับของ Navara ด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้า V M O T I O N ขนาดใหญ่ พร้อมไฟหน้าเลดที่ทันสมัย ซึ่งไม่เพียงช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจน แต่ยังเพิ่มความล้ำสมัยให้กับตัวรถฝากระโปรงมี เส้นสายที่ทำให้รถดูทรงพลัง และช่วยลดแรงต้านอากาศ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการประหยัดน้ำมันเหมาะสำหรับการเดินทางไกลและการลุยออฟโรด Navara สองพันยี่สิบหก มีหลายรุ่นให้เลือกตั้งแต่รุ่นพื้นฐานโปรรุ่นออฟโรดสำหรับนักผจญภัย และรุ่นพรีเมียมแพลทินัมแต่ละรุ่นถูกออกแบบมาเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันไม่ว่าคุณจะใช้รถทุกวันเป็นนักผจญภัย หรือมองหาความหรูหราในรถกระบะ เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับความสะดวกสบายเทคโนโลยี และการใช้งานที่ครบครันนิสสันมุ่งเน้นให้ห้องโดยสารกว้างขวาง และสะดวกสบาย พร้อมวัสดุคุณภาพสูง ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมเบาะนั่งรองรับสรีระ และเหมาะสำหรับการเดินทางไกล โดยมีเบาะหนังเป็นออปชั่นในรุ่นสูง ฟีเจอร์เด่นอีกอย่างคือระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่ ที่มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay Android Auto และระบบนำทางที่ครบวงจรอินเทอร์เฟซ ใช้งานง่าย และตอบสนองรวดเร็วนอกจากนี้ยังมีหน้าปัดดิจิทัล ที่แสดงข้อมูลสำคัญ เช่น สมรรถนะการประหยัดน้ำมันและฟีเจอร์ด้านความปลอดภัย ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย Navara สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับตามรถคันหน้า ระบบเตือนออกนอกเลน ตรวจจับจุดบอด และเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติสำหรับรุ่นออฟโรดมีระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน โหมดขับขี่หลากหลาย และระบบล็อกเฟืองท้าย ซึ่งทำให้ Navara เป็นทั้งรถใช้งานประจำวัน และเพื่อนคู่ใจสำหรับการผจญภัย ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุง ด้วยระบบมัลติลิงก์ด้านหลังทำให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้น และควบคุมง่ายแม้บรรทุกของหนัก เครื่องยนต์มีให้เลือกหลากหลายเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับขี่เครื่องยนต์ ยอดนิยมคือดีเซล สองจุดสาม ลิตรทวินเทอร์โบให้กำลังสมดุลระหว่างพลังและความประหยัดให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า และแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สามารถลากจูง และลุยเส้นทางขรุขระได้อย่างง่ายดายสำหรับผู้ที่ชอบเบนซินมีเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบให้แรงเร่งนุ่มนวลและสมรรถนะเชื่อถือ ได้ทั้งสองเครื่องยนต์สามารถจับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด ระบบขับเคลื่อน สี่ เอ็กซ์ สี่ มีการปรับปรุง เพื่อเพิ่มการยึดเกาะ และโหมดปรับตามสภาพพื้นผิว ด้านการใช้งาน Navara สองพันยี่สิบหก มีความเป็นเลิศกระบะหลังออกแบบใหม่ เพื่อความทนทาน พร้อมจุดยึดของสัมภาระหลายจุดเหมาะสำหรับการขนย้ายอุปกรณ์ทำงานอุปกรณ์ตั้งแคมป์หรือจักรยานทางผจญภัย นอกจากนี้ประตูท้ายมีระบบช่วยยกลดแรงช่วยให้การโหลด หรือขนถ่ายของหนักง่ายขึ้น การจัดเก็บภายในห้องโดยสารก็ถูกออกแบบมาอย่างดีมีช่องเก็บของหลายจุดที่ วางแก้วและคอนโซลกลางสามารถเก็บของส่วนตัวหรือโน้ตบุ๊กได้ ความประหยัดน้ำมันก็ได้รับการปรับปรุง ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่ การออกแบบแอโรไดนามิก และการปรับน้ำหนักรถทำให้ Navara ใหม่ ให้ระยะทางมากขึ้น โดยไม่ลดพลังหรือความสามารถในการลากจูงเหมาะสำหรับผู้ขับขี่ทางไกล และผู้ประกอบการที่ต้องการความคุ้มค่า ฟีเจอร์เชื่อมต่อและ smart ใหม่ ใน Navara สองพันยี่สิบหก น่าตื่นเต้นมากระบบ telematics ช่วยให้ตรวจสอบสุขภาพรถระบุตำแหน่งด้วย จี พี เอส และควบคุมฟังก์ชันบางอย่างผ่านสมาร์ทโฟนได้เช่นล็อก ปลดล็อกตรวจสอบระดับน้ำมัน และตั้งแจ้งเตือนบำรุงรักษา สำหรับผู้ชื่นชอบออฟโรด Navara สองพันยี่สิบหก ตอบโจทย์ได้ดีเยี่ยมมีความสูงใต้ท้องรถเพียงพอสำหรับเส้นทางหิน สามารถข้ามลำธารและระบบช่วงล่างที่ซับแรงสะเทือนได้ดีโหมดออฟโรดช่วยปรับแรงยึดเกาะการตอบสนองคันเร่งและเบรกตามสภาพพื้นผิวทำให้มั่นใจในทุกเส้นทางนิสสันยังปรับมุม approach และ departure ให้สามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้ง่าย ในด้านราคา Navara สองพันยี่สิบหก แข่งขันได้ดีนิสสันทำให้แต่ละรุ่นคุ้มค่าเงิน ตั้งแต่โปรรุ่นเริ่มต้น ไปจนถึงแพลทินัมรุ่นท็อปทุกคันให้ความน่าเชื่อถือสมรรถนะ และความสะดวกสบายสำหรับผู้ประกอบการรถกระบะยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจด้วยความทนทานค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาต่ำ และมูลค่าขายต่อสูง สรุปแล้ว Nissan Navara สองพันยี่สิบหก เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ยุคใหม่ ทั้งดีไซน์ที่ดุดันห้องโดยสารสะดวกสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัยระบบความปลอดภัยครบครันเครื่องยนต์แรง และประหยัดน้ำมัน และใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าคุณจะใช้ทำงานขับทุกวันหรือออกผจญภัย Navara ปรับตัวได้ตามทุกไลฟ์สไตล์นิสสัน รวมความแข็งแกร่ง และความหรูหราเข้าด้วยกันทำให้รถกระบะคันนี้ทั้งทรงพลังและทันสมัย นี่คือรีวิวลึกของ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก สำหรับวันนี้ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ และอยากชมรีวิวอื่นๆ ดูการเปิดตัวรถใหม่ หรือข่าวสารยานยนต์ล่าสุด อย่าลืมกดติดตามเปิดการแจ้งเตือน และกดไลค์ที่ motormind เรานำเสนอคอนเทนต์ยานยนต์ที่ดีที่สุดทุกสัปดาห์เพื่อให้คุณได้รับข้อมูลและแรงบันดาลใจในการขับขี่ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปกับรถยนต์ รถกระบะ และนวัตกรรมใหม่ๆ จากโลกยานยนต์